กลับมาช่วงนี้ติดตามประเด็นทางการเมืองกันนะคะ ไปเริ่มกันที่ความเคลื่อนไหวของหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจใหม่ค่ะหลังจากที่เมื่อวานนี้นะคะลูกพรรคไปร้องกกต.บอกยุบพรรคตัวเองหน่อยเพราะว่าถูกครอบงำโดยคนภายนอกพรรคนะคะ
ครับ
ล่าสุดคุณมิ่งขวัญพร้อมคณะตั้งโต๊ะแถลงเลย นอกจากประเด็นนี้แล้วพูดอีกประเด็นหนึ่งด้วย ไม่ร่วมกับพลังประชารัฐแน่นอน คราวนี้ย้ำชัดเจนเลยนะคะสำหรับที่ผ่านมาจากที่พรรคเศรษฐกิจใหม่เจอกระแสมากมายจนกระทั่งมาที่ลูกพรรคของตัวเองเนี่ยนะคะออกมายื่นกกต.ให้ยุบพรรคล่าสุดคุณมิ่งขวัญแสงสุวรรณหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจใหม่พร้อมกับกรรมการบริหารพรรคออกมาชี้แจงนะคะโดยคุณมิ่งขวัญบอกว่าชี้แจงในฐานะหัวหน้าพรรคนะรับผิดชอบเรื่องการเขียนนโยบายแล้วก็เรื่องของการช่วยหาเสียงพบปะมวลชนแต่ถ้าเป็นเรื่องกิจการภายในพรรคการรับสมัครสมาชิกพรรคการบริหารกิจการต่างๆในพรรคเนี่ยมอบหมายให้รองหัวหน้าพรรคคนที่1ก็คือนายสุภดิษฐ์อากาศฤกษ์เป็นผู้ดูแลค่ะเดี๋ยวฟังชัดๆจากคุณมิ่งขวัญค่ะ
ข้อ 2 นะ ที่เขียนมาทาง สถานภาพผมนะวันนี้ เป็นหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจใหม่ นะชื่อก็ไม่ต้องบอกนามสกุลก็รู้อยู่แล้วนะฮะ ข้อ2นะฮะ ประเด็นของเรื่องเนี่ยห้องนี้เราเคยมีการแถลงข่าวกันสำคัญครั้งหนึ่ง วันที่ผมมายื่นใบสมัครถูกไหมฮะผมมายื่นใบสมัครเป็นสมาชิกพรรคนี้นะฮะโดยท่านสุภดิษฐ์ ต้องบอกสถานภาพท่านก่อนนะท่านเป็นผู้ก่อตั้งพรรคนี้ร่วมกับ ญาติสนิทมิตรสหายของท่านเยอะแยะไปหมด นะฮะ และคราวนี้ท่านก็ไปเชิญผมมาว่าให้เชิญให้ผมมาสมัคร เป็นสมาชิก เราก็มีการคุยกันอย่างนี้ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นสถานภาพท่านมีอยู่2สถานภาพนะหนึ่งเป็นผู้ก่อตั้งพรรคนี้นะฮะ ร่วมกับทีมทั้งหลายของท่านเนี่ยข้อ2ฮะ ท่านเป็นหัวหน้าพรรคคนแรกของพรรคนี้ การบริหารจัดการในพรรคเนี่ย ขอแบ่งเป็นปีกซ้ายและปีกขวา ปีกขวาคืออะไรฮะ ปีกขวาก็คือการร่างนโยบายฮะระบบเศรษฐกิจใหม่ฮะการเตรียมตัวออกดีเบต การออก ไปพูดกับสาธารณชนการออกคลิปการอะไรสารพัดเยอะแยะอันนี้คือจบนะฮะผมบอกผมขออยู่ฝั่งนี้นะ สำหรับการบริหารกิจการภายในถูกไหมฮะ การรับสมัครสมาชิกพรรค การคัดเลือกผู้สมัคร ท่านจะเอาใครลงไม่เอาใครลง ผมขอมอบภารกิจนี้ให้ท่านสุภดิษฐ์อากาศฤกษ์เป็นคนนำนะ
คือคุณมิ่งขวัญก็พยายามจะอธิบายบทบาทหน้าที่ของตัวเองในฐานะที่เป็นหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจใหม่ส่วนประเด็นที่ลูกพรรคไปยื่นให้กกต.ตรวจสอบแล้วก็สั่งยุบพรรคตัวเองเนี่ยนะครับ คุณมิ่งขวัญบอกว่าไม่ทราบจริงๆว่าสาเหตุมาจากอะไรแล้วก็คงจะไม่ไปสืบหาสาเหตุเพราะว่ามันไม่ใช่หน้าที่หลังจากนี้คงเป็นหน้าที่ของกกต.นะครับพร้อมทั้งยืนยันว่าพรรคเศรษฐกิจใหม่จะไม่มีทางร่วมจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคพลังประชารัฐเพราะว่าอุดมการณ์ทางการเมืองเนี่ยไม่ตรงกันจะยืนอยู่ฝั่งเดียวกับพรรคฝั่งประชาธิปไตยเท่านั้นครับ
เบื้องหน้าเบื้องหลังหรือเปล่าไม่รู้ตอบไม่ได้จริงๆนะฮะบอกว่าจะไปสืบสาวราวเรื่องไหม ก็มันไม่ใช่หน้าที่ของเราฮะมันขึ้นอยู่กับกกต.เขาดูยังไงฮะพรรคเศรษฐกิจใหม่ขอแถลงจุดยืนทางการเมืองดังต่อไปนี้ฮะหนึ่งนับตั้งแต่ ตัวผมเองกลับเข้ามาทำงานการเมืองจนเป็นสมาชิกของพรรคเศรษฐกิจใหม่ ผมประกาศชัดเจนว่าไม่สามารถร่วมงานกับพรรคพลังประชารัฐ เพราะอุดมการณ์ทางการเมืองต่างกันและทางพรรคเศรษฐกิจใหม่ก็ได้ประกาศจุดยืนอย่างชัดเจนมาโดยตลอดเช่นกันในทุกเวทีฮะทั้งการเมืองตั้งแต่เริ่มต้นจนปัจจุบันหมายถึงณวันที่ 23 มีนาคมฮะ ขอยืนยันว่าจุดยืนดังกล่าวและอุดมการณ์ดังกล่าวจะไม่เปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้น และนะข้อ 2 เราขอยืนยันว่าจะทำงานร่วมกับฝั่งประชาธิปไตยเราหมายถึงวันนั้นนะ เพราะวันนั้นยังไม่มีการเลือกตั้งก็ยังไม่มีฝั่งไหนเป็น ไม่รู้ว่าประชาธิปไตยไม่ประชาธิปไตยพวกคุณแบ่งกันเองนะหรือใครแบ่งกันเองก็ไม่รู้ผมบอกว่าจะทำงานร่วมกับฝั่งประชาธิปไตยและคำนึงถึงเรื่องความซื่อสัตย์สุจริตและผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนชาวไทยฮะ อันหนึ่งฮะถ้ามีการกล่าวอ้างถึงความเป็นประชาธิปไตยแล้วพบว่ามีการทำงานโดยไม่ซื่อสัตย์สุจริตต่อพี่น้องประชาชนชาวไทยเกิดขึ้นเราก็พร้อมจะขอถอนตัวออกมาทันที
จะไปร่วมกับพรรคพลังประชารัฐไหมคะ
คำตอบนะฮะ ไม่ร่วม ชัดเจนไหมฮะ
โอ้โหถือว่าค่อนข้างชัดเจนมากๆนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ออกมาเป็นเอกสารของทางพรรค
ค่ะ
วันนี้พูดด้วยตัวเองเลยว่าจะไม่มีทางจับมือกับพรรคพลังประชารัฐ
ใช่แล้วค่ะขณะที่คนข้างๆกันก็คือคุณสุภดิษฐ์นะคะคุณสุภดิษฐ์เนี่ยยืนยันว่าเรื่องที่สมาชิกไปร้องกกต.ไม่เป็นความจริงที่หาว่ามีคนภายนอกพรรคเข้ามาครอบงำพรรคเนี่ยนะคะที่ผ่านมาพรรคเศรษฐกิจใหม่จัดอบรมสมาชิกและผู้แทนของพรรคมาตลอดจะแบ่งเป็นลักษณะกลุ่มย่อยๆแล้วที่สมาชิกพรรคไปอ้างถึงคุณสุทัศน์ศิวาภิรมรัตน์หรือว่านายสอเสือเนี่ยที่บอกว่าเป็นนายทุนมาครอบงำเนี่ยนะคะ คุณสุภเดชบอกว่าตัวนายสุทัศน์เองก็เป็นสมาชิกพรรคเศรษฐกิจใหม่
ครับ
แล้วพี่ชายก็เป็นสสแบบบัญชีรายชื่อของพรรคด้วยก็เชื่อว่าทางพรรคเองเนี่ยนะคะพรรคเศรษฐกิจใหม่นั้นมีความเป็นเอกภาพและจะไม่มีงูเห่าอย่างแน่นอนค่ะ
ขอยืนยันนะครับว่าพรรคนี้ มีเอกภาพ นะครับเราดำเนินการทางการเมืองโดย ยึดมั่นตามคำมั่นสัญญาที่เคยให้ไว้นะครับ แล้วเราก็ซื่อสัตย์สุจริตต่ออาชีพรักษาคำพูดเพราะฉะนั้นนะครับผมพูดชัดเจนนะครับ ไม่มีงูเห่า นะครับ ในว่าที่สสของพรรคนี้พรรคนี้ไปทางเดียวกันหมดนะครับยืนยันครับนะครับ คราวนี้มาถึงเรื่องเมื่อวาน เนี่ยอยู่ๆก็มีสมาชิกพรรคไปยื่นบอกว่า <coughs> นายมิ่งขวัญเนี่ยไม่ได้จัดให้มีการประชุมแล้วก็ นายมิ่งขวัญเนี่ยไม่สามารถจัดการประชุมได้เพราะว่ามีบุคคลภายนอกที่ไม่ได้เป็นสมาชิกมาครอบงำมาวงการมาชี้นำพรรค ก็ ตอบง่ายๆนะครับ เรามีการ <coughs> จัดการประชุมสส ในความเป็นจริงก็คือท่านมิ่งขวัญได้รับเชิญมาเป็นคนอบรมสมาชิกพรรคก็ได้เข้ามาอบรมเราอบรมเป็นภาคเรามีการกระทำอย่างนั้นเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่พูดเนี่ยมันไม่มีความจริงเลยนะครับที่เขาไปยื่นต่อกกต.แล้วก็ตามที่มีการกล่าวอ้างเรื่องการครอบงำพรรคเนี่ยผมก็ชี้แจงว่ามันไม่เป็นความจริงเพราะผู้ที่ถูกกล่าวอ้างเนี่ยนะครับ เป็นเพื่อนสนิทของพวกผมที่ก่อตั้งพรรคกันมาด้วยและเขาก็เป็นสมาชิกพรรคด้วยนะ
พร้อมระบุด้วยนะคะว่าจนถึงตอนนี้ยังไม่ได้พูดคุยกับคนที่ไปยื่นกกต.เมื่อวานนะคะตอนนี้กำลังดูข้อกฎหมายอยู่เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยกระทบทั้งสมาชิกพรรคแล้วก็คนหมู่มากโดยย้ำว่าพรรคเนี่ยจะทำตามนโยบายในการเข้ามาพัฒนาระบบเศรษฐกิจของประเทศค่ะ
ครับ เมื่อวานนี้คนที่ไปยื่นก็คืออดีตผู้สมัครสสเขต 5 จังหวัดสกลนครคุณอุไรพรไตรวงย้อยนั่นเองนะครับทีนี้พอไปยื่นให้ยุบพรรคตัวเองหลายคนก็ไปจับต้นชนปลายบอกว่าเอ๊ะเป็นไปได้ไหมพรรคพลังประชารัฐไปกดดันให้ลูกพรรคเขาไปยื่นยุบพรรคเพื่อที่จะอยากให้พรรคเศรษฐกิจใหม่มาจับมือร่วมจัดตั้งรัฐบาลเนื่องจากว่าเป็นพรรคที่เนื้อหอมมากๆวันนี้ทางคุณพุทธิพงษ์ปุณณกันต์ก็ต้องออกมาชี้แจงนะครับระหว่างที่ลงพื้นที่ช่วยให้ผู้สมัครสสเขต
ค่ะ
32 ของกทมลงพื้นที่ก่อนที่จะมีการเลือกตั้งใหม่วันอาทิตย์ที่จะถึงนี้คุณพุทธิพงษ์ให้สัมภาษณ์ในประเด็นนี้นะครับบอกเลยว่าการที่สมาชิกของพรรคเศรษฐกิจใหม่ไปยื่นยุบพรรคตัวเองเนี่ยไม่เกี่ยวข้องแล้วก็ไม่มีการกดดันจากพรรคพลังประชารัฐแน่นอนเป็นเรื่องของแต่ละพรรคที่มีการไปตรวจสอบเฝ้าระวังของสมาชิกเรื่องนี้เราไม่เกี่ยวแล้วก็ให้เกียรติทุกพรรคเช่นเดียวกับกรณีกระแสข่าวในการซื้อตัวงูเห่าราคา100 ล้านบาทก็ไม่เป็นความจริงเพราะว่าขณะนี้ยังไม่มีการรับรองสสและตัวเลขก็ยังไม่นิ่งเชื่อว่าประชาชนเข้าใจแยกแยะออกนะครับถามต่อว่าตัวเลขในการจัดตั้งรัฐบาลของพรรคพลังประชารัฐจะมีพรรคเศรษฐกิจใหม่ของคุณมิ่งขวัญรวมอยู่ไหม
ค่ะ
คุณพุทธิพงศ์บอกว่าเดี๋ยวรอดูความชัดเจน 9 พฤษภาคมนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าขณะนี้สูตรการคำนวณสสปาร์ตี้ลิสต์ก็ยังไม่ชัดเจน ยังอยู่ในขั้นตอนที่ยื่นให้ศาลวินิจฉัยตัวเลขยังไม่นิ่ง 1-2 คนก็มีผลในการจับมือจัดตั้งรัฐบาล
ค่ะ
ส่วนความคืบหน้าในการจัดตั้งรัฐบาลณวันนี้เนี่ยเอาจริงๆมีพันธมิตรที่ชัดเจนกี่พรรค คุณพุทธิพงศ์ก็ปฏิเสธที่จะไม่ตอบนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวคงต้องรอผลการรับรองจากทางกกต.แล้วทิศทางหลังจากนี้ยังคงเชื่อมั่นว่าพรรคพลังประชารัฐสามารถที่จะจัดตั้งรัฐบาลได้ยอมรับว่าตัวเลข 251 เสียงในการจัดตั้งรัฐบาลนั้นเป็นตัวเลขสำคัญในการสร้างความเชื่อมั่นต่อการขับเคลื่อนของประเทศแต่เชื่อว่ามีคนที่อยากให้ประเทศเดินต่อเพราะหากคลุมเครือมันจะไปกระทบกับความเชื่อมั่นเพราะฉะนั้นทุกพรรคคงจะเข้าใจและจะตัดสินใจโดยคิดถึงบ้านเมืองเป็นหลักนั่นเอง
ค่ะ
แต่ถ้าดูท่าทีจากคุณมิ่งขวัญเมื่อสักครู่ค่อนข้างชัดเจนนะ
ว่าไม่ร่วมแน่นอนนะคะถัดมาดูกรณีของพรรคอนาคตใหม่กันบ้างนะคะเรียกว่าทั้งสองแกนนำพรรคเลยไม่ว่าจะเป็นคุณธนาธรหรือว่าคุณปิยบุตรนะคะทั้งสองคนเนี่ยถูกแจ้งข้อกล่าวหาและเป็นคดียุยงปลุกปั่นบ้างนะคะแล้วก็มีคดีหมิ่นศาลอีกเนี่ยนะคะเบื้องต้นหลายคนตั้งคำถามว่าแบบนี้เนี่ยจะกระทบต่อสถานะความเป็นสสของทั้งคู่ไหมล่าสุดนะคะรองนายกรัฐมนตรีวิษณุเครืองามออกมายืนยันแล้วบอกว่าไม่กระทบไม่เกี่ยวกับการที่กกต.จะประกาศรับรองสถานะความเป็นสสนะคะเนื่องจากคดีนั้นยังไม่ได้ถูกพิพากษาค่ะอย่างกรณีของนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ถูกแจ้งข้อกล่าวหาคดียุยงปลุกปั่นนะคะมาตรา 116 นายปิยบุตรแสงกนกกุลเลขาธิการพรรคอนาคตใหม่โดนแจ้งข้อกล่าวหาหมิ่นศาลแล้วก็ผิดพรบคอมพิวเตอร์ อาจารย์วิษณุบอกว่านี่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการประกาศรับรองสสของกกต.เลยเพราะว่าคดีนี้ยังไม่ได้ถูกพิพากษาและอยู่ในช่วงเวลาของการเปิดประชุมสภา เมื่อเปิดประชุมสภาเนี่ยก็จะได้สิทธิ์การคุ้มกันซึ่งไม่ใช่เป็นเอกสิทธิ์ที่จะได้ในระหว่างสมัยประชุมและสภาก็ต้องคุ้มครองให้สมาชิกภาพยังคงอยู่ยกเว้นแต่ว่าศาลจะมีคำพิพากษาเป็นถึงที่สุดแล้วหรือขาดคุณสมบัติเดี๋ยวฟังชัดๆจากอาจารย์วิษณุค่ะ
ไม่เกี่ยวกันนะฮะ กระทบนะกระทบแน่แต่ว่าไม่ได้ทำให้ไม่ประกาศอะไร ประกาศไปแล้วแล้วถ้าเป็นก็ต้องถือว่าเป็นตำแหน่งว่างถ้าเกิดมีปัญหาเป็นความผิดแล้วก็ดำเนินคดีแต่มันโน่นไปจนใครก็พิพากษาก็ไม่รู้ซึ่งยังไม่ถึงขั้นนั้นเนี่ยระหว่างนี้มันก็อีกหน่อยก็จะเปิดสภาอยู่แล้ว ก็ยังไม่มีปัญหาไม่กระทบอะไร แล้วก็พอเปิดสภาแล้วปกติก็จะได้รับความคุ้มกัน ความคุ้มกันแปลว่าหยุดดำเนินคดีเว้นแต่ว่า
นอกจากนี้นะครับทางรองวิษณุปฏิเสธความคิดเห็นถึงการจัดตั้งรัฐบาลแห่งชาติบอกว่าไปถามคนที่เสนอก็แล้วกันไม่ทราบเหมือนกันว่ากระแสดังกล่าวเนี่ยมันเกิดขึ้นได้อย่างไรแล้วก็ไม่เข้าใจด้วยว่าสามารถทำได้จริงไหมเพราะว่ากลไกตามกฎหมายไม่มีเรื่องดังกล่าวระบุเอาไว้นะครับมีเพียงกลไกรูปแบบเดียวก็คือเสนอให้คนนอกเข้ามาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีครับ
ไม่มีความเห็นนะฮะ ต้องไปถามคนที่เขาพูดสิ
อาจารย์คะแล้วทำไมมันช่วงนี้
มันเรื่องอะไรให้ปล่อยให้ใครพูด
ข่าวปล่อยออกมาเรื่องรัฐบาลแห่งชาติอยู่อีกหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีการพูดมีการเสนอมา
ไม่ทราบ ไม่ทราบ ผมไม่รู้เพราะผมไม่ได้เป็นคนพูด แล้วก็ไม่ค่อยจะเข้าใจนักด้วยว่ามันคืออะไร
แต่โดยรวมสถานการณ์แนวโน้มถ้าดูสถานการณ์ตอนนี้มันไม่น่าจะเกิดขึ้นได้
หรือทำอย่างไร
ไหมคะอาจารย์
ไม่ทราบตรงนี้ กลไกตามกฎหมายนั่นนะมันไม่มีเป็นเรื่องแบบนี้แต่ว่ามันมีกลไกที่เดินไปได้ว่า ก็เลือกกันในสภาเลือกกันกี่รอบกี่รอบแล้วมันก็ยังไม่ได้เมื่อยังไม่ได้ก็ใช้วิธีว่าต้องใช้อาศัยเสียงสภาเท่าไหร่ก็ไม่รู้สองสภานะ ที่อนุญาตให้ไปเอาคนนอกเข้ามาได้แล้วพอเอาเข้ามาได้ปั๊บ ก็มาเลือกกันอีกทีหนึ่งแล้วถ้าตอนนั้นเลือกทั้งคนในคนนอกก็ได้ แล้วก็ โหวตกันใครได้คะแนนเสียงมากที่สุดคนนั้นก็ไป
เป็นรองนายกฝ่ายกฎหมายก็ต้องไปถามประเด็นที่สมาชิกพรรคเศรษฐกิจใหม่ไปยื่นกกต.ให้ยุบพรรคเนี่ยนะคะทางอาจารย์วิษณุเองก็บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยพรรคเล็กพรรคน้อยมีเยอะมาก
อืม ครับ
แล้วก็เลยมีการเขียนในรัฐธรรมนูญนะคะว่าถ้าหากพรรคการเมืองที่ไม่มีสสให้ยุบพรรคนั้นทิ้งซึ่งอาจารย์วิษณุเองก็เห็นด้วยกับแนวคิดนี้เพราะว่าบางครั้งเนี่ยพรรคที่เขาไม่มีสสไปทำกิจกรรมทางการเมืองได้รับเงินอุดหนุนพรรคการเมืองบางทีเนี่ยได้เงินอุดหนุนมากกว่าพรรคที่เขามีสสอีกนะเท่ากับว่าเป็นการตั้งพรรคขึ้นมาเพื่อหาเงินแต่ผู้ร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยไม่เห็นด้วยกับแนวคิดแบบนี้ก็เลยเอาเป็นว่ากลไกยุบพรรคเนี่ยจะยุบก็ต่อเมื่อมีความผิด
อืม ครับ
อย่างเช่นถูกคนภายนอกเข้ามาครอบงำแต่ประเด็นนี้เนี่ยมันไม่ใช่ว่าหลักฐานจะหาได้ง่ายๆมันจะต้องมีพยานบุคคลชัดเจนแล้วต้องทำให้ศาลเชื่อว่ามีการบงการจริงพูดถึงการบงการเนี่ยถ้าเป็นบุคคลภายนอกมาบงการกิจกรรมในพรรคอันนี้ผิดแต่ถ้าบงการเรื่องอื่นๆถือว่าไม่ผิดค่ะ
อืม ครับ เพราะฉะนั้นซับซ้อนมากๆในเชิงของข้อมูลแล้วก็หลักฐานนะครับส่วนกรณีของการให้เงินสนับสนุนพรรคนั้นไม่ทราบว่าจะมีความผิดไหมแต่ว่ามาบงการเรื่องของการตั้งหัวหน้าพรรคสั่งให้มีหรือว่าไม่มีการประชุมเนี่ยมีความผิดแน่นอนสรุปก็คือกิจกรรมภายในของพรรคการเมืองหมายถึงเรื่องที่คณะกรรมการบริหารพรรคหรือว่าสมาชิกของพรรคจะต้องเป็นผู้ตัดสินใจแต่ถ้ามีบุคคลภายนอกเข้ามาเป็นมือที่3อันนี้ถือว่าผิดกฎหมายยุบพรรคได้นะครับ
ค่ะ มาปิดท้ายกับกระแสข่าวที่สร้างความปั่นป่วนเลยนะคะที่บอกว่าจะเก็บภาษีจากคนที่ได้รับดอกเบี้ยจากการฝากเงินในธนาคาร
อืม
ล่าสุดเนี่ยกรมสรรพากรต้องมาชี้แจงเลยนะบอกว่าเขาเก็บบางส่วนเก็บเฉพาะคนรวยเท่านั้นนะคะเก็บเฉพาะคนที่ได้รับดอกเบี้ยเกินกว่า
ครับ
20,000 บาทเท่านั้นค่ะทางคุณปิ่นสายสุรัสวดีโฆษกกรมสรรพากรออกมาชี้แจงนะคะสำหรับการที่มีกระแสข่าวว่าเนี่ยจะมีการเก็บภาษีดอกเบี้ยกับคนที่มีรายได้ดอกเบี้ยรวมน้อยกว่า 20,000 20,000 ท่านเป็นสายบอกว่าเข้าใจผิดแล้วนะคะสรรพากรเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนแปลงการลดหย่อนภาษีอัตราดอกเบี้ยเงินฝากซึ่งประกาศที่ออกมาก่อนหน้านี้เนี่ยแท้จริงแล้วเป็นการประกาศเพื่อให้ธนาคารพาณิชย์เนี่ยทำหน้าที่จะต้องส่งข้อมูลนะว่ามีประชาชนได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่อะไรกันบ้างให้กับกรมสรรพากรเพื่อจะตรวจสอบดูว่ามูลค่าดอกเบี้ยของคนคนนั้นเนี่ยเกินการลดหย่อนที่ประกาศไว้หรือไม่ กระบวนการส่งข้อมูลดอกเบี้ยของประชาชนให้กับกรมเนี่ยนะคะอาจจะติดข้อกฎหมายบางประการจึงจำเป็นที่จะต้องได้รับการยินยอมจากประชาชนก่อนก็เลยเป็นที่มาว่าธนาคารหลายแห่งเนี่ยให้ประชาชนไปทำเรื่องยินยอมว่าฉันให้ข้อมูลนี่นะแก่กรมสรรพากรนะส่วนกรณีที่ประชาชนไม่ไปลงทะเบียน
ครับ
ถ้าคนคนนั้นเนี่ยมีรายรับดอกเบี้ยรวมกันไม่เกิน 20,000 คุณก็จะไม่ถูกเก็บภาษีค่ะแต่ถ้าใครก็ตามมีดอกเบี้ยจากการฝากเงินในธนาคารเนี่ยเกิน
อืม
20,000 คุณจะโดนหักทันทีตามกฎหมายโดยย้ำว่านี่เป็นการเรียกได้ว่าประกาศที่ออกมานั้นเนี่ยประชาชนกว่า 99% คุณจะไม่ได้รับผลกระทบเลยเพราะใครก็ตามที่จะมีดอกเบี้ยจากธนาคารเกิน 20,000 คุณจะต้องมีเงินฝากอยู่ในทุกบัญชีรวมกันเกิน
ครับ
4 ล้าน
อ๋อ
ใครที่มีน้อยกว่านั้นสบายใจได้ไม่เกี่ยวข้องนะคะ
สบายใจมากเลยนะฮะ ดอกเบี้ยไม่ถึงหลักหมื่นนะครับหลักร้อยก็ร้อยต้นๆเท่านั้นนะฮะ
<laughs> ไม่ถึงแน่นอน อุ้ยตายแล้วค่ะ
<laughs> เอาล่ะเดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวครับคุณผู้ชมช่วงหน้ากลับมาตามกันต่อกรณีบ้านกลางทะเลภูเก็ตนะครับล่าสุดฝ่ายความมั่นคงสั่งตรวจสอบเชิงลึกนะครับเพราะว่าเกรงว่าจะไปกระทบกับความมั่นคงของประเทศแล้วก็ขยายผลหาผู้ร่วมการกระทำความผิดครั้งนี้ด้วยครับ